ต่อมานะครับ นี่จะเป็นเรื่องของการควบคุมความเร็วนะครับ ก็มาตรงสคริปต์ C Sharp นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาอธิบายตัว time delta time แล้วก็ speed ตัวแปรก่อนนะครับ โดย speed จะเป็นตัวตั้งต้นที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับ คือ ห้า ก็คือเราจะสังเกตว่าถ้าเราไม่มี time delta time นะครับ แล้วก็เซฟแล้วทดสอบนะครับ ถ้าเราไม่มี time delta time เราจะเห็นได้ว่า รถเรามันจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าการทำงานของมันนะครับ กลายเป็นว่า speed ห้านะครับ คือตัวนี้มันหมายความว่ามันจะวิ่ง ห้า หน่วยทุกๆ หนึ่ง เฟรมครับ ซึ่งในการที่เรากด play อยู่นั้น มันจะมีเฟรมที่แบบเล่นอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งแต่ละหนึ่งเฟรมถ้าเรากดไปหน้า นั่นหมายถึงว่ามันจะวิ่งไป ห้า หน่วยทุกๆเฟรม ซึ่งทำให้รถเคลื่อนไหวได้เร็วมากครับ เราก็เราจึงต้องคูณ time delta time นะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ได้วิ่งไปตามเฟรมนะครับ แต่ให้วิ่งอิงกับเวลาจริงแทนนะครับ โอเค พอเราคูณกลับไป แล้วเราวิ่งอีก ลองกด play อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารถเราจะวิ่ง หนึ่งวิจะวิ่งไปห้าอ่า ห้าหน่วย ทำให้วิ่งช้ากว่านะครับ เราจึงต้องใช้ time delta time ในการช่วยควบคุมรถ เพราะไม่งั้นมันจะมีผลกับว่าถ้าสมมุติคอมที่เร็วหรือช้าไม่เท่ากัน มันจะทำให้รถวิ่งไม่เท่ากันในความเป็นในความต่างของระหว่างคอมสองเครื่องนะครับ ถ้าเราใช้วิ่งตาม frame rate นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้วิ่งตาม time delta time ครับ เพื่อให้คอมที่คุณภาพต่ำกว่า แล้วก็คอมคุณภาพสูง กด W หรือกดเดินหน้าไปประมาณ หนึ่ง วิ มันจะได้เคลื่อนที่ไปเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาทำตัวเพิ่มความเร็วควบคุมความเร็วกันนะครับ โดยผมจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น Public ครับ Float Boost นะครับ มีความเร็วเป็นอ่าคูณอ่าหนึ่งเท่านะครับ เราจะไปคูณนะครับว่า boost แล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นสองเท่าสามเท่าหรืออะไรอย่างนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นอ่า default เราจะเป็นหนึ่งเท่าครับผม เอาไปคูณกับตัว speed คูณ boost กด save นะครับ โอเคพอเรากดไปหน้านะครับ เราจะเห็นว่ารถเรายังวิ่งเร็วเท่าเดิมอยู่นะครับ มาตรง Inspector นะครับ เราลองปรับ boost เป็นสามเท่าดูนะครับ ว่ารถเราจะวิ่งเร็วขนาดไหนอ่าจะเร็วขึ้นประมาณนี้ห้าเท่า โอเค ผมจะใช้ห้าเท่านะครับ โดยเราจะมาทำปุ่ม boost กันนะครับ ก็คือ ผมจะใช้เป็น Space Bar แล้วกันนะครับ เราจะใช้เป็นอ่า Input นะครับสร้าง if ขึ้นมานะครับ if input i ตัวใหญ่นะครับ put dot get key down อ่า get key เราจะเห็นนะครับว่า get key นะครับ มันจะมี get key up get key down นะครับ โดยแต่ละตัวจะต่างกันอ่าการใช้งานจะต่างกันนะครับ get key ก็คือเอ่อเมื่อเรากดตัวเขาเรียกไงกดแช่เอาไว้อะครับ มันก็จะใช้เป็น get key นะครับ เมื่อเราต้องการให้มันกดแช่ แต่ get key down คือกดลงไปแค่ครั้งเดียวครับอ่า get key up ก็จะเป็นการยกมือขึ้นออกจากปุ่มมันถึงจะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ผมจะใช้เป็นอ่าตัว get key down นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ แล้วก็ key ทีนี้ผมจะใช้เป็นตัว space bar แล้วกันนะครับ space เมื่อให้มัน get key นะครับ พอกดลงไปใช่ไหม ผมจะให้มัน boost speed จากหนึ่งนะครับ เป็นห้าแล้วก็ else if นะครับ ก็คือเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ input นะครับ dot get key up เป็น space bar นะครับ boost กลับเป็นหนึ่ง มาจัดบรรทัดให้ดีนะครับ ในที่นี้ที่ผมเขียนมามันหมายความว่าถ้าผมกด space bar ลงไป มันจะอ่ารถเราก็จะ boost speed เป็นห้านะครับ แต่ถ้าเราเอาปุ่มขึ้น boost เราก็จะกลับมาเป็นหนึ่ง เราจะมาทดสอบดูผลลัพธ์เรากันนะครับ กด space bar ครับ เห็นไหมครับ ผมกดแช่รถจะวิ่งเร็วครับ ผมปล่อยรถจะวิ่งช้าเท่าเดิมนะครับ ก็ตอนนี้เราเร่งความเร็วรถได้แล้วนะครับ สำหรับการควบคุมตัวรถนะครับ ตอนนี้ เราเสร็จแล้วนะครับ ใน part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกัน part หน้านะครับ